อืมมาม่าไม่รู้มาม่าเป็นคนไม่ได้ดังไฟ อยู่มีหน้าที่ย่างกับ ไม้
Maar dat is voor Maaike.
อย่า
Maar moet allemaal doen.
<laughs> เขาบอกก็ซื้อไปไว้ให้ลูกเขย ลูกเขยทำดีมาก่ออู้ฝรั่งช้อปปิ้งอีกแล้วพี่น้องค่ะ
Voor jou.
ว่ายาวว่าสั้น <laughs> ซื้อให้เมียว่าสั้นเออเข้ามาซื้อให้เมียว่าสั้นกินบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเดินปวดก้นเลยวันนี้แต่ก็ข้างในเย็นดีเนาะนั่งในรถรอก็ร้อนนะคะอ่า
Heb je nog zakjes? Diepvrieszakjes en zo?
อ่า die grote zak ja อือหืออืม En die wat is dat voor zien precies uh, อ่าไอที่ปัด
Wat?
อือหือเนี่ย
Zilverpapier. Dat hebben we nog, hè, thuis. Hè?
เอ่อ ik weet niet extra achter op นี่ปักมาอ่าของใช้ไม่รู้เหลือหรือมีเอาไว้ก่อน <laughs> อ่า
Zo van mijn omok.
Heb nog อ่าอยากกินห่อหมกอ่ะ
Ah, dingen.
ว่าดีสะอ๋อเขาบอก
Kokosmelk.
มี
Ah, wat is dat hoeveel staat hier?
กล่องกระดาษฟิลิปเฟเขาบอกว่าอยากกินห่อหมกพี่น้องเอ๋ย
Misschien.
<laughs> วันนั้นลูกมาไปทะเลมาหอบไปนะเหลืออยู่หน่อยเดียวหมดแล้วว่างั้น เตรียมซื้อของไว้นะคะหน้าร้อน แล้ว
Ja, dat wil kokos, ja.
ฮะ
Kokos.
อีกวีตัวนี้ทำจากเปลือกมะพร้าว
Zo
อืมมาม่าไม่รู้มาม่าเป็นคนไม่ได้ดังไฟ อยู่มีหน้าที่ย่างกับ ไม้
Maar dat is voor Maaike.
อย่า
Maar moet allemaal doen.
<laughs> เขาบอกก็ซื้อไปไว้ให้ลูกเขย ลูกเขยทำดีมาก่อโอ้ยทุกใจลูกเขยเด้อเด้อลูกเขยคนนี้นะฮะเออมาอยู่นี่เฮ็ดกับข้าวย่างบาร์บีคิวให้พ่อปูกินได้ไอ้พ่อตากินได้ เขาบอกว่าซื้อไปไว้ให้ลูกเขยพะนะ
Stuk of drie kokos?
Ja is promotie of zo
Ja.
ฮะ
Soms is goed groot.
อ่าเขาบอกเอาไปแค่สามก่อนอ่ากะทิไม่ลดราคา เอาไปเผื่อไว้นะคะ <laughs> โอ้ยสาวถ้าได้ลูกสาวถ้าได้เข้ามาดูนะอ่าป้าป้าแล้วสิแฮปไทโอ๊กนี่
Nee, nee.
อ่าฮะ
Ja, dat zal wel beneden zijn.
กระดาษทิชชู่ด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่ได้ยิน การซื้อข้าวซื้อของพูดถึงความคิดของเขาเนาะฝรั่งบ้านนี้ อุ้ยป้าป้าอีแคปนี่ก็ฝรั่งบ้านนี้นะคะ ยังนึกถึงหลานนึกถึงลูกเนาะเออเผื่อ
Ah, hier.
<laughs> เพราะเขารู้ว่าลูกมาหลอย
Zullen we meepakken voor Maxi? Dan graag drinken.
Hij drinken?
Ah, voor sporten hebben vandaag ook meegedaan.
Ja, nee, maar dan. Maar niet erg met de kindje?
Mm,
Moet ook goed kijken, hè.
Nee.
มันเป็นน้ำดื่มที่มีอะไรนะอะไร ยี เนาะ
Nee, wacht, ik zal eens zien.
อ่า je moet goed kijken นะ Maxim is nog jong voor of nee.
Dat is geen probleem.
Die vitamine is dat goed?
Ja, dat is niet echt, dat is gewoon van de kraan en Doen. Ik zeg ja, maar waarom?
เดินไปเรื่อยซื้อเรื่อยเช็คราคาไปด้วยอ่ายาพกอ่า
<laughs> Hij doet expres, hè.
hij winter niet ook drinken นะ
Ik zal bijhouden van
อ่า wie <laughs> je drinkt geen water
Ik ga bijhouden voor hem. Ik ga die bijhouden voor hem en dan.
อ่าที่เดินนี่คือเดินเช็คนะคะอืมยายจ๋าก็ไปตามช้าๆแล้วกัน เพราะว่าเขากดสะโพกเนาะปวดมากเลยมันตอนนี้ไม่ได้รัดเอวด้วย ตามไม่ไหวละคุณสามี
En dan moet ik neus nemen voor de mooiste.
อืม <laughs> เขาบอกดูผลไม้เด็กนะสองน้าหลานขาดไม่ได้ แต่ว่าเขาบอกยังเหลืออยู่แพ็คหนึ่งยังไม่ลดราคาอย่าเพิ่งเอา เดี๋ยวฉันเดินเข้ามาว่างั้นเช็คราคานะคะ ผู้จัดการเช็คราคาของพี่น้องค่ะ <laughs> ชีวิตของฝรั่งความสุขนะคะที่ได้เข้ามาในช้อปปิ้งได้มาเช็คของได้มาซื้อของเผื่อ เอาไว้เผื่อลูกเผื่อหลานเนาะมันก็เป็นสิ่งดีแผนกนี้แผนกวิตามินนะอืมอันนี้วิตามินผมไหมอะนะเดี๋ยวดูก่อน
Thuis zoveel, ik
ชีวิตและความสุขของฝรั่งนะคะสิ่งไหนที่เคยทำเขาก็ทำไปเนาะอันนี้ก็เป็นแล้วแต่คู่ตกลงกันนะคะยายจ๋าก็โชคดีในตรงนี้ทำงานเหนื่อยๆสั่งอย่างเดียว <laughs> นะกับการซื้อของ Wat is dat?
Even open.
อ่าน้ำไอ้นั่น
vijfenzestig cent.
Ja, waarom niet pak hele pak? Het drink altijd niet goedkoop.
Zelf
Zelfde อ่าขวดละหกสิบห้าเซน
Als je te veel doet, te veel drinken.
อ่า อันนี้ อ่า <laughs> เขาบอกออกไปเยอะเขาดื่มเยอะพะนะ <laughs> ดูว่าเจวิน อันนี้ของปู่ดื่มคนเดียวนะคะ <laughs> คักหลายเด้อซื้อไหลดื่มหลายพะนะ นี่โคลามุดนี่แหม่ Halfway in glass อะ
Ik heb bijna.
เขาบอกโคลาลดราคาจ้องใหญ่
Nu is uh,
<laughs>
zes gratis, als je achttien pakt is zes gratis.
Je hebt nog veel thuis, ik heb gezien.
Ja, nee. Als je achttien pakt is zes gratis, je betaalt maar voor twaalf.
หารราคานะหารราคานะคะ คิดราคาพี่น้องค่ะยายจ๋าเป็นคนไม่ดื่มน้ำอัดลม เอาจริงทุกอย่างเนาะ นานๆที่จะเป็นแฟนต้านะคะ รสชาติหวานๆนิดนึงเนาะ สามีและลูกเป็นคนที่เขาดื่มน้ำอัดลมกันนะคะอ่า <laughs> ไม่มีทาง ไม่มีทางจะหนีได้ ถ้ามันลดราคา ดูความเช็คนะคะ ดู <laughs> หน้า นี่ Maar je moet niet veel kopen. Je hebt gezegd veel kopen en veel drinken. Huh? บอกว่าเออ <laughs> ซื้อ นี่จัดเต็มเลยนะคะ อืม อ่า and that for free
Hè?
that extra
Nee, kijk, vanaf achttien flessen is min drieëndertig procent.
อ่า
Je moet achttien flessen nemen.
อ่าเขา บอกว่า
Dus als je achttien flessen neemt, krijg je drieëndertig procent minder. Dus dat is eigenlijk twaalf flessen dat je moet betalen en zes gratis.
อ่าเขาบอกจ่ายหกขวดเหลือ อ่า อะไรนะ
Deze zal ik,
เออสิบสองขวด ฟรีหกขวด โอ้ย เห็นบ่บวกลบคูณหา เช็คราคาของพี่น้อง เบิ งเด้อ
deze zal ik in uh, Albert Heijn halen.
<laughs> อันนี้ ไปซื้ออีก
Dat is negenennegentig cent.
ที่หนึ่งเนี่ย
Hier is het één euro zestig voor één fles.
อ่า โอเค
Albert Heijn is negenennegentig cent.
เนี่ยเขาบอกที่นี่ยูโรกว่า ถ้าไปซื้ออีกร้านหนึ่งไม่ถึงยูโร
Eén fles gratis bijna.
อ่า ถ้า ซื้อ
Moet ik van die kleintjes pakken voor u?
น้ำส้มแย้มาม่าดื่ม อือโอเคอยู่ น้ำส้มอันนี้มาม่าเคยนี่มาม่า
Eén pak.
drink under เนี่ย อืม ja โอเค หน้าร้อนนะมาม่าดื่มอยู่
Deze.
Ja, maakt niet uit. Ja, is oké.
Eén pak of twee pakken?
Ja, één pak is goed.
Die ook.
Heb toch nog thuis.
Die
อือหือ
appelsap ook.
นี่นี่นี่
Voor kindje drinkt zij geen appelsap, hè?
มักอ่ายาดาวันอืมมักซิมโอ๊กอ่าเครื่องดื่มเด็กๆด้วย โคลา is for we for you
Ja, voor bezoeken.
<laughs> for บสุก
Ah,
<laughs> for
dat zit toch pak altijd.
ใครมาเยี่ยมลูกเผื่อลูกเผื่อเต้า ก็บอกเผื่อว่าซุกลูกมาไม้มาดื่ม โคลาอื ม
Hier moet uh,
อันนี้แกลนอันยัน
is er geen meer?
เนี่ยนี่เมีย
Welke?
กระเทียมหอมนะคะแก๊กมานิ้วโลกโซ
Pakken we hier? Is goed, ja.
อือหืออืม yes good อือหือ
Ah, eieren moeten oppakken.
Patatten
Patat van
eieren
hier beneden.
beneden hoeveel
Kijken en moet open doen, eieren.
อ่าเขาบอกต้องเช็คข้างในก่อนนะ อย่าหยิบเลยว่าซันอาดูเองงั้นนะอันไหนบอกว่าซื้อของหน่อยเดียว มาเจอของลดราคา เครื่องดื่มลดราคา ซื้อไว้เผื่อลูกเผื่อเต้ามาว่าซันอืม เบิ่งเอานะ บอกให้เมียหยิบไข่ แต่บอกให้เมียเปิดดูก่อนก็เลยบอกให้หยิบเองแล้วกัน เนาะ <laughs> เลือกดูด้วยเผื่อมีไข่เน่าพะนะแก๊กแก๊ก
Kijken. Ja.
อ่า Hoeveel pak maar
Oh,
อือ หือ
drie misschien. Hè. De laatste, er is geen meer van achter.
นี่เมียนี่เมีย
Dan beter.
อ่าเขาต้องเช็คด้วย นะคะ
Ik heb deze geen kaart.
อะ
Heb geen kaart bij.
มาม่าไม่เอาการ์ดมา
Dan heb ik de kaart laten staan dan. <laughs> Die leeggelopen.
<laughs> วันนี้มีเซลเมีย มีเซลเมียเธอเอาการ์ดมาไหมเมียบอกว่าไม่มีไม่ได้เอามานะคะ <laughs> ตามใครแผนกนี้เป็นแผนกผักนะคะพี่น้องคะ
Hier kijk voor citroen
อ่า
deze beneden daar.
โอ้โหจี้ใหญ่
Pak twee pakken.
มะนาว อุ้ยถุงใหญ่ถุงใหญ่นะคะ มะนาวสามียายจ๋าเป็นคนดื่มตอนเช้าใส่น้ำอุ่นเนาะ ดูแตงฝรั่งนะฮะ อืมนี่ปลายเล็กเขาเรียกว่าเลือกแตง โคนใหญ่ปลายเล็กนะคะเพราะว่านี่เขายังอ่อนจะอร่อยหวาน ถ้าใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ยายจ๋าจะสอนสามีซื้อของนะคะ ถ้าผัก แบบนี้โอเค อันนี้แผนกผักเนาะ มาดูกันดิโอ้หัวโคเลบี้ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ นี่จัมโบ้เลยแต่ว่ารู้สึกจะเป็นของเก่าเนาะ ดูนะคะกิโลละ สามยูโรกว่าอันนี้น่าจะมากกว่าเนาะเกือบ น่าจะเกือบกิโลน่าจะไม่ถึงกิโล มะเขือดำเอาไปไว้ ย่างกินนะคะช่วงนี้ดังไฟย่างเนาะ โอเคคลิปนี้มาช้อปปิ้งนะคะพี่น้องค่ะ เช็คราคาปะปะคาเวกิสเก้าอุ้ย ตอสแฮปนก มะเขือเทศ
Dat zijn zo speciaal.
อันนี้อีกพันหนึ่งนะคะเนาะมะเขือเทศที่นี่กินสดอร่อยอย่างคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้องค่ะ เนาะรอให้ฝรั่งไปจ่ายตังค์ก่อน <laughs> วันนี้มีเซลเมียเด้อพี่น้องเด้อ เซลเมียว่าจังใด เซลเมียว่าเมียมีตังค์บอซื้อของหลายอะว่าซานเมียบอกไปแล้วว่าบ่ได้เอาการ์ดมาฮะ นี่
Man.
พอแล้วอะไรก้มกลับเพอะ <laughs> ของกินไม่ทัน อืม
zeven euro, zes euro vijftig voor een klein beetje.
โอ้น้องอันเนี้ยแม่ป้าป้าอีกเป็นดีซุกอบดรี
Ah,
เนี่ย อืมออกใหม่นะเนี่ยน่าอร่อยนะคะ อ่ายังไม่เลิกทีนี้เดี๋ยวกินไม่ทันอันนี้จะชอบกินกรอบๆอร่อยนะคะ ผลไม้หน้าหนาวเนาะ อ่า ฮะ
dat pak je, hè, want anders is...
ดีโคร ดีประสิทธิ์ ดา อันเทรด
Oh, maar wacht, hè.
ซี โอเค
Genoeg?
Genoeg. De veer is direct niet op. En die perm. เอ้ยอะไรก็
Hier citroen, hier appel ook nog. Dat is ook goed trouwens.
Ja,
Kom, ik ga weg, ik zou.
vis daar, hè.
Huh?
Die vis daar, hè. Zeven is niet, hè.
Nee, dertig euro.
Nee, deze.
Ah. Ja, voor salade zo, man.
Dingen moet niet, een lange vis.
Nee, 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 nee. Ik eet vis elke dag.
Ah, dat is
<laughs> Vis elke dag genoeg.
Dat is toch gezien?
Vandaag ook, gisteren ook. Genoeg.
Uh, dat is alles.
โอ้ยเร็วกลมเก้า
Dingen.
หืม
Niet een band. Ik heb op de maandverband, hè, ook nog.
เอ๊ะอะไรก้ม
Ah ja. Dingen hier. Zien zo.
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ส่วนฝรั่งออกสามรอบก็ยังไม่ออกสักที เต็มรถแล้วเนี่ย ฮะ มาม่าไม่จ่ายนะป๊าป๊า
Deze moet ik niet meer hebben.
นี่ยาโอ้เขาบอกผ้าอนามัยอยู่หมดหรือยัง <laughs> วิตามินไปแล้วค่ะป๊าป๊าได้ด้ามาเนช้อปปิ้ง